สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะ สวัสดีพี่น้องคืนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เวลา 5 ทุ่ม 40 นาทีนะคะ กะเพิ่นได้เว้ามาให้ฟังว่ามื้อนี้เป็นวันอาบน้ำจันทร์ เก๋ก็บ่เคยได้ยินเนาะค่ะ แต่ก็จะลองให้หนุ่มเอสเฮ็ดเบิ่ง อิหยังนะ อุ๊ย ตกใจหมดพี่น้อง ขี้คันคาก ว่าแม่นกบมึงดู ค่ะก็เลยสิมาอาบน้ำให้หนุ่มเอสนะครับ ให้แม่สุภาพอาบให้เพิ่นเพื่อสิเป็นสิริมงคล ที่เพิ่นเว้าลือขานกันมานะคะ ขั้นตอนก็สิมี ตอนนี้ก็ฝนก็เพิ่งหยุดตกค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วฝน บ่ปิดไปหมดแล้ว นี่ค่ะพี่น้องขั้นตอนการสวดนะคะ ต่อมาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมนำบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และขอพร นึกถึงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมงคล ขอให้พิธีนี้สำเร็จ บารมีเมตตาทรัพย์ สุขภาพความรักสมความตั้งใจ นี่ค่ะ คือพิธีเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะเฮาก็ครั้งแรกในชีวิตคือกันนะคะ
มันเป็นมัน
ลุงตู่เสิร์ชเบิ่งในเน็ตว่า มันแปลว่าอีหยังกะเกกับพันนี่เบิ่งคือกันค่ะพี่น้องว่าแปลว่าหยังแต่ว่าในเน็ตเขาเจ้าก็รอเฮ็ดคือกัน แต่ว่าหมู่คืนก็มีคนเฮ็ดคือกัน นี่ค่ะพิธี เออค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่เนาะค่ะ ตกแรงซะด้วยนะคะปั่นแข้งพระจันทร์นะคะพี่น้องพระจันทร์เมื่อนี้มันครึ้มค่ะว่าเห็นพระจันทร์เลยแต่ว่าในเน็ตเพิ่นบอกว่าเลื่อนขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ ก็สิให้คุณแม่สุภาพทำพิธีให้แขกหลอดหรือว่าหนุ่มเอ็ดนะคะ ให้เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานเอา เพราะว่าเพิ่นว่าพิธีการนี้เป็นพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้พระอรหันต์ในบ้านนะคะ ให้พระอรหันต์ในบ้านอาบให้ ห้ามมีที่บังบด ให้อยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดอยู่หน้าบ้านคุณแม่สุภาพนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งแล้ว ฝนกำลังมา เรากำลังมาเตรียมภาชนะค่ะพี่น้อง ก็สิมีขัน มีขัน มีซ้ำ แล้วก็เตียนขันห้า แล้วก็เครื่องรางของขลังที่เรานับถือนะคะ ที่เรานับถือเครื่องรางของขลัง เอาไปนำค่ะ แล้วก็หยดน้ำตาเทียนใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้เพื่อจะได้มาอาบนะคะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดให้หนุ่มเอ็ดก่อนค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเก๋จั่งสิเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นพระจันทร์เต็มดวง เพิ่นเลื่อนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้พายุเข้าพะนะ พายุเข้าบัดนี้ฝนมันเลยบังพระจันทร์ ก็รอเบิ่งมื้ออื่นค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ว่าเดี๋ยวเก๋สิพาพี่น้องติดตามคลิปมื้ออื่นนำ เพราะว่ามื้อนี้ฝนมันตก มันอาจจะบ่มีพระจันทร์นะคะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็รอเบิ่งมื้ออื่นนะคะ ประมาณ 4 ทุ่ม มื้ออื่น 4 ทุ่มเด้อค่ะ 4 ทุ่ม เริ่ม 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ พรุ่งนี้ค่ะพี่น้องลองทำเบิ่ง เพื่อมันอิหยังมันสิดีขึ้นเนาะค่ะ ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ มันก็บ่ได้เสียหายอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ตามที่เพิ่นแนะนำเข้ามานะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการอาบ แล้วก็เขาจะเฮ็ดจั่งใด ก็ไปเปิดเบิ่งในเน็ต <laughs> ลองเปิดเบิ่งในเน็ตค่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด แขกเฮ็ดหยัง
น้ำตาลเทียน
เฮ็ดหยังนี่
มันคือว่าอาบน้ำ
หยังก่อนนะ
อาบน้ำมนต์นี่
อาบน้ำจันทร์
อาบน้ำจันทร์
มื้อนี้วันที่ 26 เมษาค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้อาบน้ำจันทร์ จันทร์ซ้อนจันทร์คือให้อยู่ที่โล่งแจ้งไม่มีที่บังบดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกอีก พระจันทร์เราไปไหน พอละ
ชั่วโมงนี้ได้บ่
ให้แม่อันนี้ให้
หืม
ให้แม่อาบให้ ที่กิ่งตรงแม่ได้สุด
แม่เอาไหม
หมายถึงแบบใด
ให้แม่จมปากจมคอไปโลด
โอ้ค่ะ มื้อนี้เป็นวันอะไร
วัน จันทร์เพ็ญ
จันทร์ซ้อนจันทร์
จันทร์ซ้อนจันทร์ให้พระอรหันต์ในบ้าน เพิ่นว่าให้พระอรหันต์ในบ้านอาบน้ำให้
ให้ได้อาคมนวงศา มื้อนี้แม่สุภาพวงศาสิอาบน้ำให้ ทำน้ำตาเทียนหยดเหรอ
จ้ะ น้ำตาเทียนหยด
เป็นวันสำคัญวันจันทร์ซ้อนจันทร์ เอาเฮ็ดน้ำตาเทียนหยดใส่ แม่สุภาพก็สิอาบน้ำให้ อาคมนวงศา ให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยของขี้เดียดจังไรอย่ามาใกล้มากายให้เบิดเคราะห์เบิด สิ่งบ่ดีให้หนีไปเอา อาบน้ำให้มื้อนี้ก็ ไปล้างสิ่งบ่ดีล้างซวยออกไปซะ แนวบ่ดี เอาตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป ให้ไปนำมันนี่ล่ะ น้ำน้ำซะ แม่สุภาพอาบให้มื้อนี้ก็ให้ เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยของขี้เดียดจังไรอย่ามาใกล้มากาย ให้เบิดไปนำบัดนี้ล่ะเอาแต่ น้ำเทียน
เอาเครื่องรางของขลัง เดี๋ยวเสร็จละมาคือว่าหยังนับถืออิหยัง เพิ่นว่าให้เอาเครื่องรางของขลัง มานำ
เดิน
ให้นาคืน นั่งตรงๆ
ขอเบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย ของขี้เดียดจังไรหายปริบหนีไป
ท่องนะโมแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเพิ่นว่าตั้งจิตอธิษฐานเอา
เอานะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าไป ในใจในใจ
โตโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามจบ ขอเบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยของขี้เดียดจังไรให้หายไป
อธิษฐานเอา
หนีไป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  เอาให้มีแต่สิ่งดีๆ ไป สิ่งไม่ดีลาคาไปให้หมด ไป เอา ไป แล้ว
สาธุ อธิษฐานเอา
ไป หมดโลกหมดไฟ ไป
สาธุ